สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่พี่สาวจีนยังคงติดอยู่ในงานเซกิอยู่เลยค่ะ ไหนสารภาพมาเลยใครที่ยังติดอยู่กับคลิปเซกิอยู่บ้างคะ ยังไม่ไปไหนเลยเอใช่ เนาะ แล้วยิ่งวันศุกร์นี้นะ ไม่มีแล้วนะแต่น้องออมมีเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องออมมีไปออกอีกงานหนึ่งนี่คะใช่ไหมแต่ไปเป็นงานเดี่ยวของน้องออมนะเออแต่มันก็ไม่ฟินเท่างานคู่ใช่ป่ะแต่มันก็หนุกเหมือนกันแหละแต่ใดๆคือพี่สาวจริงเขาไปจับช็อตนี้มาได้ค่ะเนี้ยค่ะ เป็นช็อตนั่งม้าหมุนเนอะม้าหมุนแล้วน้องออมสไตล์เด็กเล็กเด็กเล็ก สองจุดสาม ขวบ สองขวบสามเดือนอะไรประมาณนั้น <laughs> สองจุดสาม ขวบ นะคะ ได้เล่นม้าหมุนแล้วโอ้โห นะ ก็ได้ปลดปล่อยอ่ะเออได้กลับเป็นเด็กอีกครั้งก็น้องยังเด็กเล็กอยู่เนี่ยค่ะก็ท่าทางยกขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจนพี่หลิงต้องแบบเอาขาลงไป อะไรอย่างเงี้ยหลายคนตีความบอกไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันทำกันไม่ได้นะอย่างเงี้ยเตือนกันอย่างเงี้ย ต้องครอบครัวเดียวกันเลยเหรอคะเป็นห่วงเจเจเขาเป็นห่วงกลัวน้องอ้อมจะตกไม่ใช่เว้ยเจเจเขาบอกน้องสาวรักษาภาพลักษณ์หน่อย มีเหรอฮะมีด้วยเหรอกระหลิงออมรักษาภาพลักษณ์ คือน้องเขาไม่ได้คือคือภาพลักษณ์นี่ต้องต้องแบ่งอย่างนี้ เอ่อ <laughs> คือยังไง เอ่อถ้าภาพลักษณ์ที่แบบว่าไม่ทำตัวเสียหายเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาทำอยู่แล้วน้องเขาทำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าภาพลักษณ์ในแง่ที่ว่าเอ่อ ห้ามอ้าปากกว้างๆกินข้าวหรือว่าหัวเราะปากอ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนั้นเขาไม่ค่อยอันนั้นเขาเป็นตัวของเขาเองแต่ถ้าจะทำอะไรให้เสื่อมเสียถูกด่ามาถึงแบบ เอ่อตัวเองอะไรที่เสื่อมเสีย แต่การม้าหมุนนั่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้เสื่อมเสียอะไรน้องเขาเป็นตัวของเขาเองเนาะน้องออมก็แบบเวลาน้องออมมันอะเวลาน้องออมสนุกอะเขาก็จะลืมตัวไปหน่อย นะคะพี่หลิงก็นี่แต่ใดๆเอว่าไม่ใช่หรอกพี่หลิงนะเอว่านะกลัวน้องออมตก อืมอ่ะแฟนๆชาวจีนเขากลับเก็บภาพมาได้แล้วเขาตั้งหัวข้อว่าอะไรรู้ป่ะ อย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า สิ่งที่เรียกว่าความรักอ่ะ มันมักจะถูกซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ บางอย่าง ที่บางทีเราก็ ไม่สังเกตเห็นไม่ได้สังเกตเห็น คือความรักอ่ะบางทีมันจะแฝงมาในรูปแบบความเป็นห่วงเป็นใยปัดโน่นปัดนี่ดูแลความเรียบร้อยให้กันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ สิ่งละเล็กละน้อยที่เรียกว่าความรักมันจะแฝงเข้าไปด้วย นี่ดูแลดั่งแม่ก้อยเลยนะเนี่ย พี่หลิงอะ มีหน้าเขาบอกว่าเป็น safe zone คือแบบ ปลอดภัยอะ ถ้าอยู่กับคนเนี้ยนะ รู้เลยอะ ถ้าอยู่กับคนเนี้ย น้องออมก็รู้สึกปลอดภัย พี่หลิงอยู่กับน้องออมก็รู้สึกปลอดภัย คือจะไม่แทงฉันข้างหลังแน่ๆ คุณเข้าใจป่ะ โลกยุคนี้นะ เวลาเราออกไปข้างนอกอะ เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครอะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นคนดังเหมือนหลิงออมนะ เราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ อย่างสังคมการทำงานอะ ไม่ได้ว่าจะมองโลกแง่ร้ายเลยนะ เห็นหน้าเขายิ้มๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าในใจเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า เป็นไหม มันก็เป็นนะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนมองโลกแง่ร้ายนะ แต่มันก็บางทีมันก็ให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะ อืม หรือว่าเราดูหนังเกาหลีเยอะไป ไม่ใช่ แต่ อุ๊ย ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยจีน หนังจีนอะไรอย่างงี้ก็มี เราไม่รู้ได้ว่าใครเป็นยังไง แต่แบบสำหรับพี่หลิงน้องออมอ่ะ เขาจะยังไง เขาจะไม่แทงกันข้างหลัง อย่างบางคู่อ่ะ นะ เขา เขาดังกันมาบางทียังเคยมีข่าว ไม่ต้อง ไม่ต้องหญิงหญิงก็ได้นะ ไม่ต้อง girl love ก็ได้นะ คู่ชายหญิงพระเอกนางเอกนี่แหละ บางทีนะ ในจอแบบโอ้โหรักกันปานจะกลืนนะคะ แต่นอกจอคือแบบ เหมือนหมั่นไส้กันอะ ไม่ลงรอยกันอะ เคยเห็นข่าวมาเคย ไม่ค่อยลงรอยกัน เออ แต่ว่าในจอก็ต้องอย่างนั้นนะคะ มันก็เลยแบบ แต่คู่เนี้ยเขาเหมือนกับแบบ เขารักกันแบบ ก็รักกันจริงๆ เหมือนญาติมิตรเลยจริงๆอะ ก็มีแต่ความหวังดีให้แก่กันอะ รับรองว่า คืออยู่กับคนนี้รับรองเขาจะไม่แทงฉันข้างหลัง ไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ย คุณต้องหาให้เจอนะ คนอย่างเงี้ย คนอย่างนี้บนโลกใบเนี้ย ถ้าคุณเจอเก็บรักษาเขาไว้ให้ดีเลยค่ะ คนที่คุณมั่นใจว่าเขาจะไม่มีวันแทงคุณข้างหลังแน่นอน เออ นะ และเอคิดว่าพี่หลิงน้องออมก็เจอแล้วอะ ไม่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นในสถานะอะไรอะไรใดๆ เราไม่รู้แหละ แต่ว่าความรู้สึกเนี้ย มันจะ มันจะอยู่ตลอดไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนว่าคนนี้จะไม่ทำร้ายฉัน อืม นะ เออ เจ้าของโพสต์บอกว่าฉากตอนนี้คือสวยมากนะคะ ประมาณว่า น้องออมยังไงก็ต้อง น้องออมถูกเจเจแบบว่า นี่ตีเตือนเบาๆด้วยความรัก อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่รักกันไม่ทำให้นะเว้ย ไม่รักกันฉันไม่สนเธอหรอก เธอจะเอาขาขึ้นตอนขี่ม้าหมุนอะไรเรื่องของเธอเลย แต่นี่พอฉันรักและใส่ใจ ฉันก็เลยตบขาเธอเขาให้ ตบเบาๆ ตบเบาๆ แบบประมาณปรามๆ ทำให้เอนึกถึงช็อตไหนหรือว่าช็อตเนี้ย ทำให้เอนึกไปถึง ช็อตวันงานกีฬาสีอะ แล้วตอนที่ เอ่อ น้องออมยืมตัวพี่หลิงมาอยู่ในทีม แล้วตอนช็อต banana boat อะ ตัวหนอนอะ เกมตัวหนอนอะ แล้วน้องออมดีด้าใหญ่เลย พี่หลิงนั่งหลังสุด แล้วน้องออมนั่งถัดจากพี่หลิง ออมกระโดด กระโดด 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 กระโดดไม่หยุดเลยอะ เพราะมันเด้งดึง เด้งดึง คงจะสนุกเขาละ จนพี่หลิงต้องแบบจับตัว <laughs> แบบนั่งนิ่งๆก่อน เออ ประมาณนี้แบบคึกคึก คือน้องออมนี่อยากให้ได้คึกนะ คึกแบบ อื้อหือ ที่เขาบอก energy ล้นเหลือ อยู่กับคนนี้ energy ล้นเหลือนะคะ กลับไปบ้านคงนอนหลับสบายเลยน้องออมอ่ะ <laughs> ออกมาข้างนอกคือใช้พลังแบบว่า เนาะ อ่ะ มาดูคอมเมนต์กันบ้าง คอมเมนต์บอกว่า พี่หลิงคงจะคิดว่าใส่ใจภาพลักษณ์น้องออมหน่อย น้องออม นะ ดูแลภาพลักษณ์หน่อย แถวนี้เด็กเยอะแยะ เดี๋ยวเด็กๆเขาเลียนแบบเราได้ ก็แบบนั่งม้าหมุนแล้วเอาขายกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม กลัวเด็กๆทำตาม คอมเมนต์ คอมเมนต์ นะคะ อันนี้เลยพากย์เสียงเป็นน้องออมบอก เข้าใจแล้วค่ะเจ๊เจ๊ <laughs> คือเชื่อฟังนะ คือเชื่อฟังนะ นี่ถ้าเป็นเพื่อนเตือนนะ สมมติเพื่อนเคส ถ้าเป็นเพื่อนเคสเตือนนะ มีต่อยอ่ะ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอเอ๊ ล้อเล่นไม่มีหรอกนะ แต่นี่เป็นพี่หลิงไง เจ๊เจ๊เตือนก็ครับ ครับ แต่ถ้าเพื่อนเคสนะ รับรอง อืม ยกหมัดเลยค่ะ สาวหมัดเลยนะคะ ล้อเล่นนะ ล้อเล่น น้องออมเขาไม่ได้ ไม่ได้ก้าวร้าวอย่างนั้น นะ เขาบอก น้องออมกลัวจะตกจากม้าสิ พี่หลิงกลัวจะตก ก็เลยแบบเตือน รักจังเลยอะคู่เนี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่สมาชิกในครอบครัวควรจะทำให้กันนะ คอยเตือนไงใช่ป่ะ คอยแบบว่า เฮ้ย เห็นอะไรที่มันอันตรายก็ปามๆหน่อย ปามๆหน่อย เดี๋ยวมันตกขึ้นมาแล้ว อื้อหือ ดูไม่จืดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปทุกอัน ออมกรณ์นภัสตกม้าหมุน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วน้องก็จะตกตกอยู่แล้วด้วยอ่ะ ขนาดเดินธรรมดาบางทีก็เอเอ อย่างเงี้ย เอ็นเอ็นเซเซ ใช่ไหม อืม อยากได้รับการตบจากเจเจ๊บ้าง เดี๋ยว ตอนนั้นพี่ตะวันก็บอกแล้ว ศอกหนูมาเลยค่ะ หนูอยากได้รับศอกพี่ แต่พอเห็นท่าแอคชั่นในหนังจริงๆของพี่หลิงแล้ว หลังจากนั้นไม่มีคำนี้อีกเลยนะ คุณสังเกตปะ ตอนที่กำลังถ่ายทำอยู่ แล้วรู้ว่าพี่หลิงต้องเล่นแอคชั่นบอก โอ๊ย พี่หลิงเตะมาเลยค่ะ พี่หลิงคางเลยค่ะ เสยคางเลย เสยคางหนูเลยค่ะ เตะเข้ามาเลยค่ะ พี่หลิงอัดไม่ยั้งเลยนะคะ แต่พอเห็นนะคะ ท่าแอคชั่นพี่หลิงใน ในซีรีส์เพียงเธออะ มาเต็มๆอะ คำประโยคเหล่านี้หายไปเลยนะ คุณสังเกตปะ เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ พี่หลิงแม่งยังโหด อุ๊ย ขออภัยค่ะ มี มีคำว่าแม่งง แม่งงออกไปนะคะ <laughs> มัน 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 มันเข้าฟีลไปหน่อย ประมาณว่า เฮ้ย พี่หลิงเล่นยังกับแบบเล่นจริงเจ็บจริงอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นประโยคนี้ไม่มีราคาที่ว่า พี่หลิงต่อยหนูหน่อย พี่หลิงเข้าคางหนูเลยค่ะ เข้าคางหนูเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วนะ หลังจากเห็นท่าแอคชั่นพี่หลิงบทบูเข้าไปคือเงียบกริบเลยค่ะ ไม่กล้าดื้อเลยค่ะ <laughs> นะ อันนี้บอกว่า ตบของเจเจล้วนเป็นตบแบบเบาๆที่น่ารัก อืม นะ อยากได้รับการตบจากเจเจด้วยเหรอ อืม ระวังนะ มือพี่หลิงใหญ่นะ เออ ฝ่ามือตบเข้าไปแล้วป้าบ นี่เป็นน้องออมเลยตบเตือนเบาๆนะคะ ก็เพราะว่าพี่หลิงกลัวน้องออมจะตกไง คุณกวางรักน้องออมมากเกินไป <laughs> เป็นห่วงอะนะ เออ นะ อันนี้บอกปล่อยคู่นี้ไปเลย เขาจะหวานกัน เขาจะอะไรปล่อยเขาไปเลย เขามีกันอยู่สองคนบนโลกใบนี้ อืม เขาบอกว่า จริงๆก็ไม่เห็นจะต้องแบกอะไรนักหนาเลยนะ ใครอยากเป็นดาราก็เป็นไป แต่ฉันสองคนไม่เป็น คือความหมายของเขาก็คือจริงๆไม่มีแบบไม่ต้องไม่ต้องแบกภาพลักษณ์อะไรเลยนะ จริงๆไม่เห็นต้องแบกภาพลักษณ์อะไรเลย ใครอยากจะเป็นซุปตาดาราก็จัดไป แต่หลิงออมสองคนนี้ ไม่ขอเป็น ฉันขอเป็นของฉันอย่างนี้แหละ นะ ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์เวอร์วัง ต้องเหนียมๆอะไร ไม่ ไม่ต้อง ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย นะ ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ซุปตาดังอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ชอบความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติของหลิงออมมากเลย ก็เพราะเหตุนี้แหละหลิงออมเลยนะ ก็ยืนระยะได้ยาวนานนะ เออ อันนี้แต่ละคนตีความว่าพี่หลิงบอกว่า รักษาภาพลักษณ์หน่อยน้องออม แต่เอว่าพี่หลิงเขากลัวน้องออมตกมากกว่า น้องออมนี่คือบทจะแบบว่า energy ล้นเหลือนี่คือซัดไม่ยั้งนะ เดี๋ยวไม่ใช่แค่ยกขานะ น้องออมแบบเหาะขึ้นมายืน เอเวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไปใช่ไหม นะคะ เออ พี่หลิงกลัวตกแหละ เพราะว่าม้าหมุนมันลื่นเหมือนกันนะ มัน มันเป็นวัสดุแบบลื่นๆเหมือนกันอะ กลัวตก แล้วก็ส้นสูงด้วยป่ะนั้นน่ะ เนาะ น้องออมยังเป็นเด็กเล็กอยู่ อืม ฉันว่าพี่หลิงกังวลความปลอดภัยน้องออมมากกว่านะ จริง นะคะ มันกลัวตกมันลื่น จริง นะ เจเจตีหนูอีกแล้วนะ อืม เราก็อยากจะมีเจเจมาตีเราเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันไม่มีไงน้องออม อืม เขาบอก โอ้โห ช็อตม้าหมุน สวยคู่ สวยคู่ เออ นะคะ บอกสองคนนี้น่ารักมากมายเลย คือคุณเข้าใจป่ะ แค่ช็อตช็อตเดียว ช็อตม้าหมุนอันนั้นน่ะ เขาก็แบบว่า เออ ก็ ก็ ก็แบบ คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พวกนี้เขาชอบจับสังเกต เคยเห็นละครซีรีส์หรืออะไรเดี๋ยวนี้ป่ะ ปกติพระเอกนางเอกเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะสนใจพระเอกนางเอกใช่ป่ะ แต่บางทีเราไพ่ไปดูคนข้างหลังตัวประกอบ เอ็กซ์ตร้า เฮ้ยดู เอ็กซ์ตร้า คนนี้ดิ ขำดีอะไรอย่างเงี้ย คือคนเราชอบจับสังเกตอะไรเล็กๆน้อยๆอะ คุณเข้าใจป่ะ เออ นะ เขาบอกหลิงหลิงคงคิดว่า โอ๊ย ทำไมน้องซนอย่างนี้เนี่ย พี่หลิงเขาชินแล้วค่ะ นะคะ ก็รู้ว่าน้องอะ energy เยอะ อืม ก็เพราะเงี้ยแหละถึงได้รักหลิงออมมากเลย อืม นะ บอกน่ารัก น่ารัก นะ เขาบอกน้องออมยังเป็นเด็กเล็กอยู่ แต่พี่หลิงบอกไม่เล็กแล้วนะคะ น้องเขากินกาแฟแล้ว น้องโตแล้ว อืม อันนี้เขาให้คำคำจำกัดความว่า น้องออมไม่จำเป็นต้องโตต่อหน้าพี่สาว น้องออมไม่จำเป็นต้องโตต่อหน้าเจเจ ฉันจะเป็นเด็กอย่างนี้ตลอดไป ฉันจะเป็นเด็กเล็กให้เธอดูแลตลอดไป เห็นไหม พอพี่หลิงอยู่นะน้องออม ถือช้อนไม่เป็น ป้อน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  อะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่กับเพื่อนเคสกินเองได้จ้า อะไรอย่างเงี้ย พออยู่กับเจเจแบบไม่อยากโตเลยอ่ะ อยากจะให้เจเจเลี้ยงอย่างนี้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ออน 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 เออ ไหน คือเขาเอ็นดูโมเมนต์นี้กัน บอกโห ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะรู้สึกปลอดภัยมากเลยถ้าอยู่กับคนเนี้ย อืม เรื่องของเรื่องกลัวตก มันลื่น ม้าหมุนนะมันลื่นนะ เดี๋ยวเสียทรงขึ้นมาแบบเปลือด โอ้โห ดูไม่จืดเลยค่ะ หน้าหนึ่งทุกฉบับ หน้าหนึ่งทุกแพลตฟอร์ม ออมกรณ์นภัสตกม้าหมุน อะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ พี่หลิงกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ <laughs> เอว่าอย่างนั้นนะ เอว่าอย่างนั้นนะ ว่าพี่หลิงออกแนวแบบ เฮ้ย กลัวตก ไม่ใช่ว่ารักษาภาพลักษณ์อะไรหรอก ไอ้เรื่องอย่างนี้หรอ ทำไปเถอะ แต่ว่ากลัวอุบัติเหตุมากกว่า ในมุมมองเอนะ แล้วทุกท่านล่ะคะคิดว่ายังไง อืม แบบว่าพี่หลิงนะ อยากให้น้องออมรักษาภาพลักษณ์ หรือว่าพี่หลิงกลัวน้องออมเกิดอุบัติเหตุมากกว่า เอเลือก พี่หลิงกลัวน้องออมเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่า โอ๊ย มากกว่าม้าหมุนที่น้องออมยกขามาเนี้ย มากกว่านี้น้องออมก็เคยทำมาแล้ว ซนอย่างเงี้ย เออ นะ อ่ะ ก็คิดเห็นกันยังไงนะ ก็มาร่วมคุยกันสนุกสนานได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ